สวัสดีครับ คลิปนี้ครับมาอยู่กับหน่วยที่2แล้วครับ เจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ กับเจ้า XCMG XE 215C ครับ โอ้ครับปัญหาครับผม เห็นแต่ไกลแล้วครับผม ต้องตักน้ำออกจากบ่อครับวิทน้ำออกจากบ่อครับ เพื่อที่จะขุดให้ได้ครับเนาะ นี่ฮะ หน้างานที่ ทำให้เราทำงานมากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ปัญหาเกิดกับเราขึ้นมากมายนะครับตอนนี้ แปลงที่มองว่าดูใช้ได้สวย แต่ก็มาเจอเรื่องของน้ำครับ บางแปลงนี่ดูอยู่ในป่าครับอย่างเจ้าเจดเมื่อกี้เนาะ ขุดสบายมากเลยครับ แต่ตรงนี้อยู่ที่โล่งไม่มีอุปสรรคอะไรเลย แต่มาเจออุปสรรคของน้ำครับ เนี่ยมองมาแต่ไกลครับวิทน้ำแต่เช้าแล้วครับผม4 โมงเช้ายังไม่ได้ทำงานเลยครับเราจะวิทน้ำครับ แล้วก็การขึ้นแต่งบนคันนี่จะมีปัญหาครับเพราะว่าดินมันแฉะครับ ทำให้งานเราล่าช้าไปเยอะแน่นอนครับผมกับแปลงนี้ครับ โคกหนองนาโมเดล 3 ไร่ครับ บ้านหนองม่วงตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทำงานลำบากใจเลยครับเนาะ หน้างานแบบนี้ นี่ฮะต้องเสีย ทั้งน้ำมันเสียทั้งเวลาที่จะตักน้ำออกครับ งานก็ไม่เดินครับ เฉพาะแต่วิทน้ำก็ครึ่งวันไปแล้วครับผมเนาะ แต่สภาพอย่างนี้จะเอาสวยเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ถ้าเจ้าของแปลงอยากได้สวยเนี่ยถือว่ายากเลยนะครับเนาะถ้าเจ้าของแปลง เป็นคนเรื่องมากหรือมากเรื่องนี้ตายเลยครับแบบเนี้ย มาดูก่อนว่าเจ้าของจะเป็น ออกมารูปไหนกันครับ โอ้น้ำเต็มบ่อนะครับ วิทย์ตั้งแต่นี่ฮะ4 โมงเช้ายังไม่ได้ขุดเลยครับหมดวิทย์ในน้ำครับ เหลียวบุรีรัมย์เล่นน้ำแล้วครับ กับเจ้า XCMG E 215C ครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับผมลมแรงมากเลยครับ ที่จริงต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าของแปลงครับที่ต้องมาใช้เครื่องดูดน้ำออกครับ แต่ว่าไม่เห็น พวกเราเลยต้องจัดการบริหารเองนะฮะ วิทย์น้ำเอา นะหน้างานที่ทำให้เรา ล่าช้าลงไปอีกเยอะเลยครับ โอ้ ดีครับใจเหลียวเจ้าเหลียวใจเด็ดใจสู้ครับเนาะ ไม่บ่นครับ บ่นในใจครับพวกเราทีมงานเราบ่นในใจเอา ห้ามบ่นออกสื่อครับ ดีครับถ้าลูกน้องใจเย็นก็ถือว่าพวกเราโอเคฮะ แปลงนาคนอื่นครับไม่รู้มีปัญหาหรือเปล่าครับเนาะ เจ้าของแปลงก็ไม่ได้มาว่าอะไรนะครับเราก็ใส่เลยแหละครับเนาะ เอาตามฮะไม่มาก็ต้องจัดเลยนะครับเพราะเรารอไม่ได้ครับเราทำงาน รับเหมาครับ เราทำงานรับเหมานี่เราจะมา รอนั่นรอนี่ไม่ได้กินครับ โอ้ งานนี้จะได้กำไรหรือขาดทุนก็มาดูกันครับ เพราะว่าถ้าเราขุดไม่เสร็จบ่อนี้พรุ่งนี้ยากครับต้องเอาให้จบครับชั้นสองครับวันนี้ ต้องเอาให้จบครับ ทีนี้ปัญหาพรุ่งนี้พวกเราไปขุดบ่อที่สองมันก็จะยังมีน้ำอีกรอบนึงครับ มันก็จะทำให้เรามีปัญหาเหมือนเดิมครับ ต้องตื่นมาวิทย์น้ำเหมือนเดิมเลยครับ คือดินมันยังชุ่มน้ำครับมันจะทำรูปแบบสูงไม่สวยเลยครับ วิทย์น้ำกันครึ่งวันนะครับ ตายตายครับแบบนี้ครับ นี่ครับปัญหาอีกหน้าอย่างหนึ่งคือพวกเราต้องเดินบนไม้ฮะ ดูบนแผ่น ถ้างั้นยืนไม่ได้เลยครับ ถ้ายืนแล้วมันจะจมครับ ปัญหาหน้างานที่ ยากต่อการทำงานของพวกเราครับผม แต่ดูเจ้าเหลียวครับทำงานไม่มีการสลัดนี่นะครับ ขับรถนี่คือคล่องมากๆครับ นิ่งมากครับ หน้าก็นิ่งฮะ หน้าตาไม่เหมือนพอคนขับรถแมคโครครับเนาะ แต่ ชอบครับเนาะนี่ครับชอบนิสัยฮะ ทักษะการขับผมชอบครับ คนเรามันต้อง นี่ฮะ นี่ control เจ้า XCMG XE 215C นี่นิ่งๆเนิบๆครับสบายๆ <laughs> เล่นก็แล้วมึงเลย ดินโคลนครับโคลนกระเด็นครับ เนี่ย เอาสุดยอดครับนิ่มครับ เจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ ฝีมือเนี่ย ผมมองว่าคนนี้อนาคตไกลครับคันเทพครับนี่ แต่การดึงดินมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าพวกเราดันดินมามันเวลาใช้ปุ้ง ใช้ด้านหลังปุ้งกีดันมาเนี่ยมันจะมาเพราะว่าดินมันเละครับ แต่ขึ้นปั้นไม่ได้แน่นอนนะอย่างนี้ผมมองว่าเดี๋ยวต้องเอาคูโบต้ามาให้เจ้าเหลียวปั้นแล้วฮะ ยังไม่ได้กินครับ พรุ่งนี้เราต้องย้ายเจ้า SK 200 SF ครับไปที่เทศบาลหนองเต็งกันแล้วฮะเพราะว่าต้องไปเก็บงานอีกงานหนึ่งที่พวกเราเดินเข้าไปเรามีปัญหาเรื่องการจมตอนนั้นฮะ ตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะสะเด็ดน้ำกว่าเดิมหน่อยแล้วครับ เพราะว่า ทิ้งไว้เกือบเดือนแล้วครับ น่าจะพอเป็นไปได้แล้วฮะ ยังไงก็ต้องจบครับถึงจะมีปัญหาอุปสรรคยังไงก็ต้องจบครับเพราะว่าสัญญาหมดแล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ส่งข่าวมาแล้วครับเนาะ ส่งสื่อสารมาแล้วว่าแปลงที่ปักไว้ยังหมุดยังอยู่ว่างั้นหมุดยังอยู่ เนี่ยข้อดีของงานคืออย่างเดียวคือขุดง่ายครับดึงง่ายดึงสบายครับนอกนั้นข้อเสียหมดครับ ขออภัยครับ ข้อดีของการดินที่ชุ่มน้ำก็คือขุดง่ายครับ ที่เหลือคือข้อเสียครับ ปั้นคันลำบากครับ แต่งไม่สวยครับ ยืนยากครับ นี่ฮะ ข้อเสีย ข้อเสียเยอะมากกว่าข้อดีมากๆ เลยครับ นี่ฮะ ดินจะมาตามมือเนี่ยฮะ ใช้แรงดันขึ้นมา ดินก็จะไหลมาเนี่ย วันนี้จบแน่นอนครับ กับบ่อที่ 1 ครับผมเนาะ ด้านล่าง แต่ว่าอุปสรรคเรื่องของการแต่งคันนะ มันจะไม่สวยครับ แล้วก็รูปแบบบ่อรูปทรงมันจะไม่สวยงามอย่างที่เราวาดเราฝันเอาไว้ เพราะว่าเวลาช่วงห่วงของการขุดนี่มันไม่เหมาะกับการขุดครับ นี่ฮะ พื้นที่แต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมเนาะ บางทีขุดช่วงนี้สวยมาก แต่บางที่นี่ขุดช่วงนี้ก็ดูไม่ได้เลยฮะ นี่อย่างตรงนี้ครับ ขุดช่วงนี้ดูไม่ได้เลยครับ แต่ก็ต้องขุดแล้วครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องขุดครับผม ไม่งั้นไม่จบงานฮะ นี่ฮะ ไม้รองแท็กเจ้าเหลียวครับ ยาวครับผม ไม่ตัดครับ นี่นะคือปัญหาครับ ต้องขยับไม้รองพื้นไปเรื่อยๆ ครับ ทำให้เราช้าลงไปอีกสเต็ปหนึ่งครับผม อ๋อ ไม่เป็นไรครับ นี่เล่ามาสู่ฟังกันฟังเฉยๆ เรื่องของการทำงานลำบาก แต่ว่าไม่มีปัญหาครับเนาะ ลำบากก็ต้องทำครับ เรารับงานมาแล้วครับ ยังไงก็ต้องทำครับ กว่าจะได้ตักก็ต้องนี่ฮะ มีดึงนู่นดึงนี่ฮะ ก็ถือว่าโชคดีครับ ได้น้องๆ ที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ทีมงานของเราที่มีประสบการณ์ในการทำงานโคกหนองนามา แล้วก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เร็วขึ้นครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ หน่วยที่ 2 ของเราครับ เจ้า XCMG XE 215C ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ